ครอบครูนะคะเมื่อเช้าของทางช่องสามเนี่ยเมื่อวานตอนเช้าปิ๊งปิ๊งไปมา
ใช่ถือว่าเป็นงานที่ ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ยิ่งมากเพราะว่า
อืม
รวมดาวดาราศิลปินมากมาย เพื่อว่าจะครอบครูเนี่ยรับขวัญน้องๆหน้าใหม่ด้วย แล้วก็ถือว่าเพราะว่าวงการบันเทิงหรือว่าวงการดาราบ้านเราเนี่ยต้องมีครูไว้เพื่อเป็นสักการะบูชาอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ในต้นปีอะไรเงี้ยก็
ใช่ไหม อืม ใช่ไหมคะ
เป็นการครอบครูทำพิธีใหญ่มากเมื่อวานเหล่าศิลปินดารานะคะมากมายเลยทีเดียวทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผู้อาวุโสผู้ประกาศข่าวผู้จัดนะคะก็มากันหมดเลยทีเดียว
รวมถึงหมากคิมก็มา
อือหือหมากคิมบอย
บอย
นะคะพี่บีมนะคะพี่อ่านวิทยา
หลายคน ใช่
นะคะมากันหมดเลย
มายกยกค่ายเลย
ใช่พี่เบนซ์พรชิตา
อืม
ถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศรวมถึงบทสัมภาษณ์ด้วยค่ะที่เป็นแฟนหมากคิมนะคะบอย ปกรณ์นะคะเรามีบทสัมภาษณ์มาให้ชมกันด้วยไปชมกันค่ะ
ครับ
ตากรุณาการุยังพยาวิสาปิยมนาโมเปสัพพโร พจสีราช โยมราชาวิภาลีมา
แต่
คมมา ขอเชิญ ธัมมังอาราธนานัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้พินาศไปโดยไม่เหลือ จงอำนวยให้แก่ข้าพเจ้า จะคิดจะนึก ขอเอหิจงมา พุทโธสิทธิริ ธัมโมสิทธิริโอสวัสดีมีชัย ธัมโมสวัสดีมีชัย สังโฆสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคะวันนี้มาร่วมครอบครัวกันด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นพิธีการที่ช่อง
เรียบร้อย
สาม จัดขึ้นมา ก็ได้มาเจอกับพี่ๆผู้จัดอะไรทุกๆคนผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อ่า เพื่อนนักแสดงนี่เคนภูมิภูมิ
นี่นะ
พี่ป๋อ ณัฐวุฒิอยู่ข้างหลังโอ้เยอะแยะครับผม
อ๋อแต่วันนี้หลายคนเป็นห่วงพี่ปรินว่าเอ้ยนั่งได้ไหมยังไงบ้าง
โอ้
ก็เนี่ยสภาพก็เป็นอย่างนี้
ตัวเองเป็นไงบ้างคะตัวเอง
ก็ดีครับจริงๆจริงๆอาการมันดีขึ้นมากมากมากแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อก็แต่ก็จะมีคนเป็นห่วงก็เลย
คนเดินมาถามเยอะมาก
ผมก็เลยได้โดนจับไปนั่งที่ผู้มีอายุ <laughs> แล้วผมก็อายอายเพื่อนๆเหมือนกันอายพี่ๆเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยอายุแค่นี้ไปนั่งบนนู้นแล้วก็เจ็บหลังอะไรเงี้ยโอ้ดูตัวเองแก่
ค่ะ ค่ะอ่ะเป็นไรคะสรุปแล้วอาการบอก
เอ่อไม่เป็นไรมากครับแค่กล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อฉีกครับผมก็พักพักนิดหน่อยก็คงหาย
ค่ะเห็นบอกว่าคิมมี่ก็เป็นห่วงอยู่เนาะ
ก็เป็นห่วงอยู่
เป็นห่วงอะไรไม่ไปเยี่ยม
ห่วงอย่างเดียว
ขอโทษค่ะ ก็ทำงานค่ะ
แม่
แล้วเขาไม่ให้ไปเยี่ยม
รอรอรอ เขาไหน
เขาไม่ให้ไปเยี่ยม
เขาไหน
โรงพยาบาลไม่ให้ไปเยี่ยม <laughs> เออ
เหรอ
ไม่เดี๋ยวมาเจอกันที่กองเห็นว่าจะมีฉากแต่งงานแล้วนี่
ใช่อ๋อก็ใช่ครับที่กองก็กำลังเตรียมงานอยู่ฉากแต่งงานซึ่งซึ่งเป็นฉากใหญ่มากเหมือนกันแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นมันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่ จะมีแบบมีเลือดสาดมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวจะต้องรอรอดูกันละกันค่ะ
เลือดคิมเหรอ
No
เลือดหมู
เลือดหมู แล้วพระเอกก็จะมารับเลือดหมู
พระเอกสุภาพบุรุษ
<laughs> ฟังดูเป็นพระเอกว่านะ
ครับ
เราอยู่รักกันใช่ไหม
รักกันรักกัน
ค่ะอ่ะพี่ปริน especially for your fan club หน่อยหลายคนเป็นห่วงมากแบบ
ครับ
ไอรอนแมนจะตายแล้วหรือเปล่า
ยังยังไอรอนมอนไอรอนมอนว่ะไอรอนแมนตอนนี้ฮะก็สบายดีครับผมหายดีก็ไม่ใช่หายดีก็กำลังรักษาตัวอยู่คาดว่า เร็วๆนี้ก็จะกลับไปเอ่อทำภารกิจได้เหมือนเดิมนะ
อืม
อ่า
ตอนนี้เป็นตาฮักไปก่อน เพราะตอนนี้อ้วนมาก <laughs>
ไอ้ผอม
เอ้ยเราผอมลงแล้วนิดนึงเอาเสเส
เดี๋ยวนะ เขาเล่นโยคะวันนี้
ครับ
เออ
ขอขอแซวหน่อยนะคะหลังเจ็บแล้วใจเจ็บด้วยป่ะคะ
ใจไม่เจ็บ <laughs> ใจปกติดีครับผม ครับผมไอรอนแมนไม่ไม่มีหัวใจ
แข็งแรง
อ้า
จุงไหมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปรอใครแล้ว เรียบร้อยสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่บีมกับงานครอบครัวงานวันดีๆเนาะ
ครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่มา
พระเอกน้องใหม่ก็อย่างว่าตื่นเต้นแล้วสิคะ
ตื่นเต้นมาก
มากี่ปีแล้วพี่บีม
ไม่แบบนี่มามาปีที่สองของของช่องสามนะครับ
ค่ะ แต่ร่วมงานกับช่องสามก็นานแล้วเนาะ
ใช่
อืม
เคยร่วมงานกันมานานแล้วแต่ว่า <laughs> ไม่มีใครชวนมาทีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เออ
ฤกษ์งามยามดีเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนักแสดง
ค่ะ
สิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองด้วย
ค่ะก็มาร่วมกับจุดนัดพบเนาะค่ะพี่ตู่
จุดนั้นผมอ่าจริงๆไม่ได้มาร่วมกับจุดนั้นพบครับอันนี้รักสุดฤทธิ์
อ๋อรักสุดฤทธิ์
มีเดี๋ยวมีพันมา
เออ
มีพันมาด้วย
ก็ของคุณตู่เหมือนกันนะ
คุณตู่เหมือนกันนี่เราจะไปทำกับคนอื่นทำไม <laughs> ก็เขาจ้างอ่ะ
เห็นวันก่อนเขาไป fitting กันมาแล้วเจมส์หล่อมาก
ใช่ไม่ชมผมอ่ะ
พี่พิมพ์ก็หล่อ
ไม่ชมผมเลย
ในเรื่องเลยคู่ใครนะ
อ่าคู่กับน้องอาวาครับ
อ๋ออุ๊ยกำลังมาแรงเลย
อืมเนาะ
ใช่
อืมดีครับ
เสื้อขาวดังคนนี้
ใช่
แต่น้องเขาเด็กมากเลยนะคะ
แล้วยังไง
คือพี่บีมทำงานกับน้องๆไงเออตัวเองต้องปรับอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อดีน่ารักเขาก็ไม่ไม่ฮะตอนนี้ก็แบบสนิทสนมกัน
ค่ะ
ครับผม
หรอวัยเดียวกันเลย
ฮัลโหลวาวาเออ
เล่นตลกบ้างไหม นี่เขาได้ยินข่าวมาแว่วๆค่ะว่า อาร์ เอส จะรวมตัวโปรเจกต์
เขาไม่ได้แว่วนะมันไม่ได้เป็นข่าว
อ๋อจริงเหรอ มันเป็นข่าวไปแล้ว
มันข่าวไปแล้วนี่ได้ข่าวมีโปสตรงโปสเตอร์อะไรนะ
ใช่เอาเหรอเขาให้พูดได้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ผมไม่ได้ไปนี่
อ๋ออ่ะแต่ไม่คือจะถามว่ามี ดี ทู บีไหมอืม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีเท่าที่รู้นะว่าไม่มี
ค่ะ ก็ไม่มีแหละเพราะเขาถ่ายโปสเตอร์ไปแล้วพี่บีมอ่ะ
ไม่มี
ก็มันเป็นเขาบางทีเราก็ไม่รู้ว่าพูดได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
ก็ไม่เหลือ ไม่รู้ผมไม่รู้ไงก็แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเนี่ยพูดไปแล้วจะผิด
อ่า ไม่ผิดหรอกเดี๋ยวโปสเตอร์เขาออกละเขาบอก
ผิดหรือเปล่า อืมไม่ก็คงไม่ถ้าไงก็คงไม่มี ดี ทู บี
เอาจริงเหรอแฟนคลับอยากดูอะค่ะ
เอ อ ผมก็อยากดูเหมือนกัน
เออ
ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ
<laughs> ตัวเองเล่นนะพี่บีม
ก็มันก็มันก็เนี่ยครับ
ตัวเองเล่นตัวเองจะได้ดูอ๋อดู วี ซี ดี
ก็คือเออผมก็ยังอยากดูเลยเขาก็ยังเขาก็ยังไม่มีเลยก็
เออ ค่ะ
ขนาดผมยังไม่ดูเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะได้ดูไหม
ค่ะ <laughs> โอเครู้เรื่องจะมีโอกาสไหมคะพี่พี่แดนกับพี่บีม
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้จริงๆ แต่ว่า ก็ เดี๋ยวได้เจอแดนเนี่ยงานไปงานอะไรไม่รู้
เออ ค่ะ
สักงานหนึ่งเดี๋ยวได้เจอแดน
เดี๋ยวจะคงจะได้คุยกันเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงคุยกับแดนว่าเฮ้ยตกลงเขายังไงทำไม อาร์ เอส เขาไม่เรียกเราเลย
ตัวเองสร้างประเด็นให้ตัวเองนะ ตรงนี้ล่ะ สรุปก็รอก่อน
สรุปก็รอรอก่อนครับแต่ก็ก็ก็ ผมว่ามันก็คงอยู่ที่ timing แหละถ้า timing มันมันตรงเอ่ออะไรต่างๆโอเคก็คงจะมี
ค่ะ
มีข่าวดีออกมา
ฮะแต่งงาน
คอนเสิร์ตสิเราคุยกันเรื่องคอนเสิร์ตอยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่พิม ไม่ไม่ต้องแต่งงานได้ปะคะ
ได้ตอนนี้ยังไม่แต่ง
อนาคตอะ
คนก็ต้องมีครอบครัวอะไรอย่างงี้บ้างเหอะ
อ๋อแฟนคลับใจสลาย
ใครถลายอะไรเมื่อกี้ยังทักหมากอยู่เลย
<laughs> ชอบจังเลย
<laughs> ชอบไหมล่ะ
พี่บีมรู้เรื่องหมดเลย
อืม
ค่ะฝากจุดนัดพบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมี
ก็เป็นกำลังใจให้หมากด้วยเห็นบอกไม่สบาย
ใช่สงสารนาง
นะ
จุดนัดพบว่าน้องอันดาน้องอันดาจะมารับเชิญ
<laughs> อ่ะ จุดนัดพบนะฮะ น้องอันดา
เชียร์พี่ตู่ไง
น้องอันดาเดี๋ยวมามาแน่
ค่ะ
มาเล่นมีบทบาทสำคัญเลยในในแก๊งจุดนัดพบนะครับผมก็ น้องอันดานี่ใครอ่ะ
น้องเมย์ไงพรพลเราเองเดี๋ยวฟ้องพี่ตู่เลยพี่บีมอะ
อ๋อ โอเค <laughs> ผมล้อเล่นรู้จักดีน้องเขาก็ออกจะน่ารักกำลังดังเลย
น่ารัก อ่าค่ะ
ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามีบทบาทสำคัญอย่างที่บอก
แต่ดูจุดนัดพบแล้วยิ่งดูยิ่งเครียดนะตอนเนี้ยแบบเออมันเหมือน
ตอนนี้มันเขาอยากได้แบบว่า
ฆาตกรรมโหด ซ่อนเงื่อน
อยากได้อะไรที่มันแบบเข้มข้นขึ้นเอาปูมตัวละครมาเผยมากขึ้นแล้วก็
คือดูเริ่มจะเป็นมิติมืดผสมอาชญากรรม
ยังยังยังไม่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 เราก็มันก็จะมีแบบว่าไอ้ไอ้ที่แบบสนุกสนานก็มีแล้วแต่บางตอนครับอย่างตอนที่ผ่านไปเนี่ยเป็นตอนของคุณจี
โอ้คุณจีที่โดนจับลงมัน่
ใช แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับฆาตฆาตกรรมหั่นศพอะไรเงี้ยอืมมันก็มันก็จะแบบสนุกอีกแบบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าดูจุดนัดพบมันมันก็จะแบบหลายๆแนวอยู่แล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเชียร์พี่บีมนะแต่วันนี้ถึงจะง่วงก็หล่อนะ
ขอบคุณครับ ไม่ไม่มีความหมายใดๆรักเหมือนกันไม่รักแจ๊กกะลีนแล้วจะรักใครละจ๊ะ
รักนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่บีมกับการครอบครูงานวันดี
ที่บีมาหลายรอบ